สวัสดีค่ะ ชื่อ Mook ค่ะ อายุ 16 ปี ตอนนี้เป็นนักเรียนที่ aims นะคะ แล้วก็เพิ่งสอบ GED ไปครบ 4 วิชาแล้วค่ะ GED เป็นการสอบที่ได้รับการยอมรับจาก University ใน US เกือบทุกที่เลย รวมถึงภาคอินเตอร์ของเมืองไทยก็มีการยอมรับใช้ GED ในการคัดเลือกเด็กเข้ามหาลัยเยอะเหมือนกัน หนูรู้จักสถาบัน aims จากเพื่อนค่ะ เพื่อนเคยแนะนำมาที่นักเรียนที่ aims หลายคนนะคะ เขาก็ได้ เข้ามหาลัยภาคอินเตอร์หลายที่มากในเมืองไทยอะค่ะ อย่างเช่นจุฬามหิดลธรรมศาสตร์ หนูก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นหนึ่งในนั้น ก็เลยเลือกที่จะเข้ามาที่ aims ค่ะ สำหรับหนูคิดว่า language art เป็นวิชาที่ยากที่สุดแล้วค่ะ อย่างที่บอกไป แต่ว่าหนูก็มีใช้เทคนิคเทคนิคหนึ่งช่วย ซึ่งอันนี้หนูรู้มาจากคุณครูแฮมของที่ aims นะคะ คุณครูแฮมก็สอนเทคนิค FIFO ให้กับหนูก็คือ first in first out เวลาที่หนูทำข้อสอบอะค่ะ หนูก็จะคลิกคลิกดูก่อนว่า คำถามไหนที่ topic หรือว่าตัว passage เขาดูคุ้นชินกับเราหรือว่าเราดูถนัดอะค่ะหรือสามารถที่จะทำได้เร็ว หนูก็จะเลือกทำข้อพวกนั้นก่อน จะทำให้หนูมีเวลาสำหรับข้อที่มัน complex มากๆอะค่ะ เยอะขึ้น น้องๆหรือเพื่อนๆที่กำลังจะสอบ GED เริ่มโฟกัสจาก Language Art ก่อน เพราะว่า Language Art GED เป็นวิชาที่ยากที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำ Language Art ได้ มันจะช่วยให้ทำ Social Studies กับ Science ได้ด้วยอะค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้ว 3 วิชานี้เขาใช้ skill เดียวกันเลยก็คือ skill interpret ข้อความ ถ้าเกิดว่าเรา interpret ได้ว่า ต้องไปจับตรงไหนของโจทย์เพื่อที่จะมาตอบคำถามอะค่ะ ก็จะทำได้เลยค่ะ ก็ที่ aims นะคะ หนูเรียน GED ทั้งหมด 4 ตัวเลยค่ะ ก็จะเป็นอังกฤษหนูเรียนกับคุณครูนัทก็จะได้เรียนรู้เทคนิคการ interpret ข้อความ การสแกนว่าโจทย์จริงๆ แล้วเขาต้องการอะไร ค่ะ แล้วก็เทคนิคอีกหลาย ๆ อย่างจากครูนัทนะคะ ส่วน Science หนูเรียนกับคุณครูแฮม คุณครูแฮมก็จะช่วยปูพื้นฐาน Science GED ให้หนู แม่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน Math หนูเรียนกับคุณครูจีน คุณครูจีนก็จะสอนเทคนิคถึง การคิดเลขให้มันเร็วขึ้นเพื่อฆ่าเวลาตอนสอบจริง ส่วนวิชาสุดท้าย Social Studies หนูเรียนกับคุณครูต้นค่ะ ความจริงเนื้อหาวิชานี้มันจะเยอะมาก แต่ว่าครูต้นเขาจะสามารถย่อให้มันกระชับเพื่อที่เราจะได้จำได้ง่ายอะค่ะ ส่วนตัวแล้วหนูประทับใจที่ aims หลายอย่างค่ะ แต่ว่าอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือที่ aims จะไม่เคยกดดันหนูอะค่ะ จะมีก็จะแต่ผลักดัน แล้วมันก็เลยทำให้หนูรู้สึก happy ทั้งหลังจากที่เห็น result ที่เราสอบมาแล้วก็ ทั้งตอนที่เรียนอยู่ด้วยค่ะ หนูก็คงจะแนะนำว่าถ้าเกิดสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสับสนไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนดีสำหรับการเดินทางเข้ารั้วมหาลัยอะค่ะ หนูก็อยากจะแนะนำว่าที่ aims จะ พาน้องๆหรือเพื่อนๆนะคะเดินทางไปถึงเป้าหมายแน่นอน
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Mook ด้วยนะครับ ที่สอบ GED Science ได้คะแนนสูงมากขนาดนี้ สำหรับพี่เองที่สอน Mook มาเนี่ยหลายๆปีเนี่ยก็พบว่า ขยันแล้วก็ มีความมุ่งมั่น ก็ขอให้ใช้ความขยันและความมุ่งมั่นที่เรามีตอนนี้เนี่ย นำพาเราประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยตามคณะที่ต้องการนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาจารย์นัทนะครับ เป็นอาจารย์ที่สอนวิชา RLA ให้กับน้อง Mook นะครับ ก่อนอื่นเลย ต้องขอบคุณน้อง Mook แล้วก็แสดงความยินดีด้วย กับการที่น้องได้คะแนน RLA ตั้ง 172 เนี่ย สุดยอดมากๆหาน้อยคนมากนะครับ ที่จะได้คะแนนสูงขนาดนี้และนี้ต้องขอขอบคุณ passion ในการเรียนของน้อง Mook นะครับ ที่มีความตั้งใจทำทุกอย่างตามที่พี่สอนทำการบ้านทำอย่างสม่ำเสมอ หมั่นท่องศัพท์ แล้วก็รวมถึงการใช้เทคนิคต่างๆที่พี่สอนไปให้นะขอบคุณมากนะครับสำหรับช่วงเวลาที่เรียนกับพี่ทำให้พี่มีความสุขในการสอนนักเรียนมากๆเลยนะครับทำให้มันเติมเชื้อไฟแห่งความเป็นครูให้พี่มี เวลาเราเห็นความสำเร็จของนักเรียน มันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้แล้วครับน้อง Mook ใช่แล้ว ยังไงขออวยพรให้น้อง Mook ประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนมหาลัย และต่อๆจากนี้ไปนะครับว่างๆยังไงน้อง Mook ก็กลับมาแวะเวียนมาหาพี่ได้นะ ขอบคุณมากๆครับ